ข่าวประชาสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายจ้างพบ นายปรัชญาวันดี นิติกรชำนาญการ และนางสาวสุจิตราแพ่งพันธ์ นักวิชาการแรงงาน ให้ข้อเท็จจริงกรณี ลูกจ้างยื่นคำร้อง นายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายจ้างพบ นายไกรสรเมืองวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ให้ข้อเท็จจริง กรณีลูกจ้างยื่นคำร้อง นายจ้างเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสุพัฒน์กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้นางสิทธาจันหอม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ การกำหนดอัตราค่าจ้างงานของผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดจันทบุรี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายจ้างพบนายไกรสรเมืองวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ มอบเงินค่าจ้างค้างจ่ายให้แก่พนักงานตรวจแรงงาน เพื่อนำจ่ายแก่ลูกจ้าง ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ตรวจราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่สอง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี
Reminder. News the thirty-first of March twenty twenty-two.
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ลูกจ้างพบนายคฑาวุธ ลาภเลิศลอย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ถอนคำร้อง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที ตัวแทนบริษัทเข้าพบ นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี ให้ข้อเท็จจริงกรณี แจ้งรายละเอียดของสารเคมีอันตรายในสถานประกอบกิจการล่าช้ากว่าที่กฎหมายกำหนด
ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ตัวแทนบริษัทพบนายสุพัฒน์กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี ให้ข้อเท็จจริงกรณี แจ้งรายละเอียดของสารเคมีอันตรายในสถานประกอบการ ล่าช้ากว่าที่กฎหมายกำหนด เวลา สิบห้านาฬิกา นายจ้างพบ นายไกรสรเมืองวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ มอบเงินค่าจ้างค้างจ่ายให้แก่พนักงานตรวจแรงงาน เพื่อนำจ่ายแก่ลูกจ้าง